เชิญเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทะเลเพราะตำบลหนองขามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มงาน 27 ธันวาคมปี 66 ถึง 5 มกราคมปี 67 กองทัพมหรสพและการละเล่นเต็มบริเวณงานชมฟรีภาพยนตร์จากนันทิการภาพยนตร์กลางวัน 27 ธันวาคมพิธีเปิดงานตระการใจไปกับทีมร่มบินบินโชว์และโปรยข้าวตอกดอกไม้โปรยทานรวมรางวัลกว่า 100,000 บาทจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมนำสิ่งของและปัจจัยมาร่วมโปรยทานในวันงาน 27 ธันวาคม 2566 โดยพร้อมเพรียงกันกลางคืนชมการจุดพลุแสงสีฉลองวันเปิดงานโตจากนั้นมาสนุกสนานกับรำวงชาวบ้านออส 4S เต็มวง 28 ธันวาคมเทอร์โบแบน 29 ธันวาคมก๊อปปี้โชว์แจ็คโป่งหินเหล็กดัด 30 ธันวาคมลิเกอดิเทพฟ้ารุ่งและคอนเสิร์ตเลิศคันไทย 31 ธันวาคมปังปอนมิวสิกปะทะลูกตาลชนทิชา 1 มกราคมคอนเสิร์ตวงซีดแบนและแมงปอชนทิชา 2 มกราคมคอนเสิร์ตโจ๊กศรีสวัสดิ์และแพรวาพัชรี 3 มกราคมสุดมันกับวง TN ชัยนาท 4 มกราคมคืนสำคัญวันสุดท้ายสนุกกับออส 4S เต็มวง 5 มกราคมตัดหวายลูกนิมิตเวลา 15:09 น.เช้า 6 มกราคมบวชนาคหมู่ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายติดต่อสั่งจองได้ที่ 080-851-8498 และ 098-310-9053 จองร้านค้าติดต่อคุณตู่ 089-080-5770 คุณหนุ่ย 081-006-7426 นอกจากนี้ทางวัดได้ออกบอกกองบุญพระป่าสามัคคีโดยทางวัดจะไม่มีการส่งคนออกจัดเก็บใดๆทั้งสิ้นขอให้ท่านนำกองบุญต่างๆมาด้วยตัวเองเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ